นะครับในส่วนที่เป็น workbook นะครับหรือเป็นสมุดงานหรือเป็นแบบฝึกหัดนะครับของหนังสือ New Say Hello to นะครับของสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ โอเคเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะครับคือหน่วยที่ 7 หรือบทที่ 7 นะครับ ชื่อหัวเรื่องว่า Happy Birthday ซึ่งนักเรียนก็คุ้นเคยนะครับนะความจริงแล้วนะครับนะ Happy แปลว่ามีความสุขเป็นคำ adjective นะครับนะ Birthday แปลว่าวันเกิด แต่ว่าเราแปลให้สวยนะครับเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าสุขสันต์วันเกิด สุขนะครับไม่ต้องแปลนะครับนักเรียนเข้าใจอยู่คือการมีความสุขสันนะครับสันตะต่อเต่าการันแปลว่าความเพลิดเพลินยินดีนะครับนะ ความเพลิดเพลินยินดี นะครับความสนุกสนานนะครับเพราะฉะนั้นสุขสันต์ ก็คือความสุขสนุกสนานในวันเกิดนั่นเองนะครับนี่มีภาษาไทยแถมมาด้วยนะครับ Sing and trace นะครับ sing นะครับแปลว่าร้องเพลงนะครับ and และ trace ให้เขียนตามรอยประนะครับจงฟัง จงร้องเพลงนะครับไม่ใช่จงฟังแหมคุณครูเขียนเป็นจงฟัง ร้องเพลงนะครับนะแก้ไขตรงนี้เลยร้องเพลง จงร้องเพลงนะครับและก็เขียนตามรอยประรอยประนี่นะครับนะให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะครับ Happy birthday to you นะครับซึ่งเพลงนี้นักเรียนก็ได้ยินกันอยู่ตลอดนะครับเพียงแต่ ประโยคที่3นี้นะครับอาจจะเพิ่มเติมมาหน่อยคือ Happy birthday dear Pim นะครับ ลองฟังเพลงจากคลิปเสียงก่อนนะครับผม
Unit 7. Happy Birthday. CD Script 61. For Workbook. Activity 1. Sing and Trace. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday, dear Pim.
Happy birthday dear Pim.
Happy birthday to you.
Day to you.
โอเคนะครับ Happy แปลว่ามีความสุขนะครับ Birthday แปลว่าวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิด to แปลว่าแด่นะครับนะแด่หรือแก่ you ก็คุณนะครับ สุขสันต์วันเกิด แด่คุณนะครับ สุขสันต์วันเกิดพิมพ์ที่รักนะครับ Dear แปลว่าที่รักพิมพ์ก็คือชื่อคน แล้วก็สุขสันต์วันเกิดแด่คุณนะครับนะ เป็นนั้นว่า เพลงนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยในวันเกิดนะครับ ถ้าเกิดตรงกับวันเกิดของนักเรียนคนไหนในวันนี้ก็คุณครูขอ say Happy birthday to you นะครับว่าจบหน้าที่ 59 ไปต่อหน้าที่ 60 ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.